เป้งป๊อกแป๊กแนะนำทีมยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลุ่ม สี่ อังกฤษ เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม สี่ รอบคัดเลือก ผลงานในยูโร สองพันยี่สิบ หนล่าสุดรองแชมป์ ผลงานดีที่สุดรองแชมป์ปี สองพันยี่สิบ ผู้เล่นติดทีมชาติมากที่สุด ปีเตอร์ชิลตัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัด ดาวซัลโวตลอดกาล แฮร์รี่เคน หกสิบสอง ประตู กัปตันทีมชุดปัจจุบัน แฮร์รี่เคน เฮดโค้ช แกเรต เซาท์เกต อัตราแชมป์เต็งหนึ่ง รายชื่อผู้เล่น ผู้รักษาประตู จอร์แดน พิกฟอร์ด จากเอเวอร์ตัน อายุ สามสิบ ปี แอรอน แรมสเดล จากอาร์เซนอล อายุ ยี่สิบหก ปี ดีน เฮนเดอร์สัน จากคริสตัลพาเลส อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เจมส์ แทรฟฟอร์ด จากเบอร์ลี่ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กองหลัง คายวอลเกอร์ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ อายุ สามสิบสาม ปี จอห์น สโตนส์ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ อายุ ยี่สิบเก้า ปี แฮร์รี่ แม็กควาย จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อายุ สามสิบเอ็ด ปี คีแรน ทริปเปียร์ จากนิวคาสเซิล อายุ สามสิบสาม ปี ลุค ชอว์ จากแมนยูไนเต็ด อายุ ยี่สิบแปด ปี โจโกเมส จากลิเวอร์พูล อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มาร์ค เกฮี จากคริสตัลพาเลส อายุ ยี่สิบสาม ปี ลุยส์ ดัง จากไบรตัน อายุ สามสิบสอง ปี เอสรี คอนซา จากแอสตันวิลล่า อายุ ยี่สิบหก ปี จาราด แบรนท์เวต จากเอเวอร์ตัน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ยาเรล ควอนซา จากลิเวอร์พูล อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กองกลาง เดแคลน ไรซ์ จากอาร์เซนอล อายุ ยี่สิบห้า ปี จูด เบลลิงแฮม จากเรอัลมาดริด อายุ ยี่สิบ ปี เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ จากลิเวอร์พูล อายุ ยี่สิบห้า ปี คอนเนอร์ กาลาเกอร์ จากเชลซี อายุ ยี่สิบสี่ ปี เจมส์ แมดดิสัน จากท็อตแนมฮอสเปอร์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คอบบี้ เมนู จากแมนยูไนเต็ด อายุ สิบเก้า ปี เคอร์ติส โจนส์ จากลิเวอร์พูล อายุ ยี่สิบสาม ปี อดัม วาร์ตัน จากคริสตัลพาเลส อายุ ยี่สิบ ปี กองหน้า แฮร์รี่ เคน จากบาเยิร์นมิวนิก อายุ สามสิบ ปี แจ็ค กรีลิช จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ อายุ ยี่สิบแปด ปี ฟิล โฟเดน จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ อายุ ยี่สิบสาม ปี บูคาโย ซาก้า จากอาร์เซนอล อายุ ยี่สิบสอง ปี โอลิวัตกินส์ จากแอสตันวิลล่า อายุ ยี่สิบแปด ปี ยารอดโบเวน จากเวสต์แฮม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ไอแวนโทนี่ จากเบรนท์ฟอร์ด อายุ ยี่สิบแปด ปี เอเบเรซี่ เอเซ่ จากคริสตัลพาเลส อายุ ยี่สิบห้า ปี แอนโทนี กอร์ดอน จากนิวคาสเซิล อายุ ยี่สิบสาม ปี โคล พาเมอร์ จากเชลซี อายุ ยี่สิบสอง ปี ดาวจรัสแสง สำหรับเป้งป๊อกแป๊ก ดาวจรัสแสงของทีมสิงโตคำรามในยูโรหนนี้ คงจะต้องเป็นจูดเบลลิงแฮม มิดฟิลด์พรสวรรค์วัยเพียง ยี่สิบ ปี จากเรอัลมาดริด ทีมแชมป์ลาลิกาสเปนทีมล่าสุด โดยผลงาน ยี่สิบสาม ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์ จากการลงเล่น สี่สิบ นัดในทุกรายการคือคำตอบ และด้วยดีกรีแกนหลักของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริด พร้อมค่าตัวที่ราชันชุดขาวอาจต้องจ่ายให้ดอร์ทมุนด์ทะลุไปถึง หนึ่งร ร้อยสามสิบสามจุดเก้า ล้านยูโร ตามเงื่อนไขเพิ่มเติมจากค่าตัวเดิมที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโร จากผลงานอันสุดยอดของเขาตั้งแต่ฤดูกาลแรกกับทีม ทำให้สถานะของเขาจะกลายเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ของทัวร์นาเมนต์นี้ที่ทั่วโลกต้องจับตามอง ด้วยเกมการเล่นที่รับการขนานนามว่าเป็นมิดฟิลด์ well-rounded midfielder หรือ do it all midfielder ที่แปลง่ายๆว่าเป็นประเภทรอบด้าน เล่นได้ทำได้ทุกอย่าง การวิ่งที่ชาญฉลาด การขับเคลื่อนเกมที่น่ากลัว การหาพื้นที่ว่างในแนวรับคู่แข่ง การจ่ายบอลเข้าทำและยิงประตู ส่วนคำชมจากเพื่อนร่วมอาชีพก็นับว่าบรรยายสรรพคุณได้เห็นภาพยิ่งนัก ไม่ว่าจะฟิลิปลาม อดีตแข้งบาเยิร์นมิวนิกที่เอ่ยถึงเบลลิงแฮมว่าเป็น complete midfielder ที่สามารถทำได้ครบตามสรรพคุณที่ว่ามา อีกทั้งยังมีรูปร่างที่น่ากลัว ได้เปรียบในยามต้องบังบอลหรือเข้าปะทะ ส่วนฟิลโฟเดนเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษก็ยกย่องว่าจูดเบลลิงแฮมคือนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งที่เขาเคยเห็น ที่สำคัญเด็กหนุ่มจากสตรูบริดจ์ยังถูกนำไปเปรียบกับเพลย์เมเกอร์ระดับตำนานอย่างซินาดินซีดานอีกด้วยเฮดโค้ชแกเรต เซาเกต การที่จะปรามาสชายวัย ห้าสิบสาม ปีรายนี้ว่าไร้ความสำเร็จใดๆก่อนมาคุมทีมชาติอังกฤษ อาจเป็นเรื่องที่พอมองเข้าข้างเจ้าตัวได้บ้างไม่มากก็น้อย เพราะเขาเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นกุนซือกับทีมอย่างมิดเดิลสโบรเพียง สาม ปี จากนั้นก็หันไปรับงานคุมทีมสิงโตคำรามชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อีก สาม ปี แล้วก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นแม่ทัพ Three Lions ชุดใหญ่ในที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่จะด้วยความสามารถของเขาบวกกับทรัพยากรที่มีก็ไม่ทราบได้ เพราะการทำทีมของเขาก็นับว่าสามารถพาทีมสิงโตคำรามเข้ารอบได้ลึกที่สุดในรายการระดับเมเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกเวิลด์คัพฉบับรัสเซียในปี สองพันสิบแปด ตามด้วยการเข้าชิงฟุตบอลยูโรได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพเองในหนล่าสุด และยังพาทัพสิงโตหนุ่มทะลุถึงรอบตัดเชือกอีกครั้งในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ทว่าสไตล์การเล่นที่ไม่ดุดันเร้าใจ และเน้นผลการแข่งขันเสียมากกว่า ทั้งที่เขามีอาวุธหนักให้เลือกใช้สอยอย่างมากมาย ก็ยังคงขัดใจสื่อและแฟนบอลมาจนถึงทุกวันนี้ ชนิดที่หากสโมสรใดตกเป็นข่าวว่าอยากได้เซาเกตไปคุมทัพ หากวางมือกับทีมชาติ แฟนๆเหล่านั้นก็ไม่ได้ปลื้มปริ่มกับข่าวสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตาม หากสวมวิญญาณเป็นตุลาการพิพากษาผลงานแบบไม่เลือกข้างแล้ว ที่ผ่านมาก็ถือว่าด่าเขาได้ไม่เต็มปาก เพราะครึ่งหนึ่งคือเกมการเล่นที่ไม่ประทับใจเมื่อพิจารณาจากขุมกำลังที่มี แต่อีกครึ่งหนึ่งผลงานของเขาก็ถือว่าดีที่สุดนับตั้งแต่การได้แชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง ฉะนั้นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหนนี้ ในฐานะเต็งหนึ่ง พร้อมด้วยกองทัพระดับขุนศึกทหารเอกที่มี เซาท์เกตคงจะหมดข้อแก้ตัวอย่างสิ้นเชิงแล้ว หากไม่สามารถกุมบังเหียนนำทัพตีฝาข้าศึก คว้าถ้วยอองรีเดโลเน่มาครองได้สำเร็จ สิงโตคำรามชุดนี้จะทะลุถึงรอบไหน เพื่อนๆลองมาคอมเมนต์ฟันธงกันดูนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หากชอบคลิปนี้นะครับ